กลัวจนตัวสั่น กลัวจนหัวหมุน กลัวจนตัวยืด กลัวจนต้องเต้น แต่สิ่งนี้ทุกคนไม่ต้องกลัว เพราะนี่คือเสื้อ I'm Noob เวอร์ชันฮาโลวีน ใส่เองกลัวเองนักเลงพอ จำหน่ายเฉพาะช่วงฮาโลวีนภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ซื้อพร้อมเสื้อ I'm Noob ปกติลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ Shopee ที่ร้านไวบออนที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แน่นอนครับตอนนี้กระแส Grow a Garden กับ Steal a Brainrot กำลังลดลงไปนะฮะ ส่วนกระแสที่กำลังมาแทนที่ก็คือ พืชเจอกับ Brainrot และ เก้าสิบเก้า Night แต่ว่าถ้าเกิดสอง map นี้มารวมกันนะครับ ก็คือ map นี้นั่นแหละครับ นี่คือ map พืชเจอกับ เก้าสิบเก้า Night เขาให้เราซื้อพืช พืชมีอะไรบ้างครับ มีแคคตัสเหมือนกันเลย สตรอเบอรี่ pumpkin พืชก็เหมือนกัน แต่ทำพืชใหม่มาก็ไม่ได้ เจ้า shroom เชอร์รี่ อ๋อ อันนี้เป็นเชอร์รี่ อันนี้ไม่ได้เป็น tomato Mister Pepper ให้ซื้ออันธรรมดาก่อนคืออันนี้นะครับ นี่คือเจ้าตะบองเพชร ระวังตะบองเพชรไปตรงนี้ รอเขาโตในเวลา ห้า วินาที กระต่ายมาครับระดับ rare หนึ่งร้อยห้าสิบ เอช พี เจ้ากระต่าย โอ้โห กระต่ายทำไมทนอย่างนี้ อือหือ จะผ่านไหมเนี่ย ได้ได้ได้ น่าจะพอดี กระต่ายเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ damage เท่าไหร่ damage สิบเอ็ด คือ ยู ไอ อะไรคล้ายกันเลยครับ เหมือนกันเลย เราได้กระต่ายมา เอากระต่ายมาวางเพื่อให้กระต่ายฟาร์มเงิน ตอนนี้กระต่ายนายมีประโยชน์มากกว่าการกินแล้วนะ ไม่ได้กินเนื้อนายได้อย่างเดียวนายหาเงินให้เราได้ด้วย ขอบคุณมาก เอาล่ะ ต่อไปคือ อันนี้คือนางฟ้า fairy ระดับ rare แล้วก็มีเป็น อ่า เป็น crossbow เหล่าลัทธินะฮะ ต้องการเงินมากที่สุดก็คือ อันนี้คือพืช Secret Secret Cherry Pepper Godly ร้านค้ามีพืช มีแพ็คเป็นพืชกับสัตว์เลี้ยงนะฮะ ก็น่าจะให้เงินราคา เก้า Robux เอามา เก้า Robux โอ้ นี่มีเจ้ากวางด้วย โอ้โห คูณ สองหมื่นห้าพัน เท่ากันอีก อันนี้ที่เก็บเพิ่มขึ้น อ่ะมา เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันทุกอย่าง อันนี้อะไรเนี่ย เจ้ากบเหรอ เจ้ากบ เจ้ากบ <laughs> มาทุกตัว มาทุกอย่าง อันนี้ขาย อันนี้เงิน อืม วี ไอ พี วี ไอ พี รับเงินมากขึ้น เอาละครับ ตอนนี้ศัตรูที่จะมาในแบบนี้กับพืชที่เรามี จะสู้ได้ไหม โอ้โห อันนี้ หกพันห้าร้อย แทบไม่ลดเลย เอาละ ถึงเวลาของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเจ้ากวาง อันนี้คือเปิดเลยเหรอ อันนี้คือเปิดเลย เขาเรียกว่าเป็น เอ็น พี ซี อ๋อ มี polar bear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  มี mammoth polar bear polar bear polar bear mammoth polar bear อะไรเนี่ย โอ้ polar bear กับแมมมอสได้แค่สองตัวเนี้ย โอ้ โอเค นี่ไป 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 ให้เงินเท่าไหร่ แมมมอส ให้เงิน สามพันเจ็ดร้อย ต่อวินาที อืม ตอนนี้ได้เงินมา หกหมื่นเก้าพัน เปิดก่อนเลย เปิดตรงนี้ เปิด เปิด หมื่นสองพัน เปิด อันนี้ หมื่นหกพัน เปิด อันนี้ สามหมื่นห้าพัน เปิด โอเค แล้วก็ที่ได้มาใส่ไปให้หมด นะ polar bear กับแมมมอส ทำการเก็บเงินมา เก็บเงินเก็บเงินแป๊บเดียว เก้าหมื่นแล้วโอเค อันนี้แสนกว่า ใส่เข้าไปอีก อืม อันนี้คูณโชค เดี๋ยวค่อยเพิ่มโชคแป๊บหนึ่ง เปิดช่องใช้สองแสน เปิดที่วางตรงนี้ให้หมดก่อน หมดหรือยังหมดแล้วเหรอ หมดแล้ว มี rebirth ไหมเนี่ยมี rebirth rebirth ใช้เจ้ากบ rebirth ใช้กระต่ายกับกบแล้วก็เงินสามหมื่นแล้ว brainrot หายไหมเงินหายแต่ว่าเก็บเฉพาะพืช brainrot หายเหรอ พูดจริง ได้เงินมาเจ็ดแสนโอเคเปิดอันนี้ เปิดอันนี้ อือฮึ แป๊บนึงฮะเราทำการเปิดช่องแล้วก็ เก็บเงินได้มาห้าแสน ดูพืชหน่อยมีอยู่ห้าแสนซื้ออะไรได้บ้าง มีสต็อกอยู่พอดีเลย อือฮึได้สองต้น eggplant ทำการวาง eggplant ไปตรงนี้กับตรงนี้ รอโตสี่นาทีอันนี้คือที่ซื้อเอายังไม่มี <laughs> อันนี้คืออะไรเอาอันนี้ที่ขายอ๋อ King Curtis ใช่ไหมเนี่ย มาอยู่ตรงนี้มาขายของไอ้มารับซื้อของ ส่วนอุปกรณ์ยังไม่มีมีแต่พืชตรงนี้ แล้วก็มี Grow All โอ้มีเจ้าช้างมา ไหนดู index หน่อยหายากสุดคืออะไร เอ็น พี ซี หายากสุดคือโอ้เจ้าแรมครับเจ้าแรมเจ้าแรม อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมาอีกสักแพ็คหนึ่งมา เผื่อจะได้เจ้ากวางหรือเจ้านก คูณ สองหมื่นห้าพัน กับคูณ เจ็ดพันห้าร้อย คูณเงินนะฮะ คือเขาเปิดเลยอะเราไม่ต้องลุ้น <laughs> ได้อะไรมาบ้าง มีแมมมอสโอ้นกฮูกมาได้นกมาตัวหนึ่ง แน่นอนครับเจ้านกอยู่ตรงนี้เลยครับ เจ้านกให้เงินเท่าไหร่นะ เจ็ดพัน ใช่ไหม เจ็ดพันห้าร้อย โอเคให้เงินมาสองล้าน สองล้านสามเดี๋ยวเปิดอันนี้ให้หมดผมว่าไม่ต้อง rebirth นะ เปิดอันนี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวซื้อพืชมา มาลุยตรงนี้ดูเดี๋ยวจะ spawn แบบเยอะๆ มีน้ำยาขายไหม มีใช่ไหม น้ำยาเอาไม่มีเหรอ น้ำยาไม่มี restock อะไรมา อันนี้ไม่มีอันนี้โอ้ pepper ห้าสิบล้านอะตังค์ไม่พอ โอเคครับเปิดได้อีกช่องหนึ่ง เหลืออีกสองช่องอันนี้สิบล้านอันนี้เจ็ดล้าน น่าจะนานแล้วน่าจะเริ่มยากเอางี้ คุณแฟรี่ครับมาลองเชอรี่ดูเชอรี่ damage เท่าไหร่แถวละต้นพอ แถวละต้นมีอยู่ ห้าแถว เราใช้เชอรี่ เมล็ดเชอรี่อยู่ไหน เมล็ดเชอรี่อยู่ไหนล่ะอยู่นี่ โอเคแถวละต้น ตรงนี้ ตรงนี้ใช้เวลาสามสิบห้านาทีในการโต อือฮึครบเรียบร้อย Grow all มา เร่งโตมา อือฮึโอ้ เท่ากันไหมเนี่ย มันเหมือน tomato มากกว่านะ อันนี้ damage เก้าพันเก้าร้อย damage เก้าพัน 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 ฮะ เยอะที่สุดคืออันนี้ เก้าพันเก้าร้อย ที่เหลือ เก้าพัน เก้าพัน ข้างหลัง ห้าร้อย อันนี้ ห้าร้อย โอ้ damage น้อยอ่ะ เก้าพันเอง คูณหกเฮ้ยมันขึ้นสามเก้าเก้าแต่ตรงนี้เก้าเก้านะ ดีครับดี <laughs> คูณหกเต็มเรียบร้อยโอเค เอาล่ะทีนี้เราลบ Brainrot ระดับ rare ไป epic ไป legendary ไป mythic เก็บไว้หน่อย เผื่อจะให้เงินเยอะ เอาล่ะพืช น่าจะสู้ไหวใช่ไหมศัตรูเลือดแปดร้อยเลือดหลักพัน ได้อยู่แมงป่องเท่าไหร่นะ แมงป่องหมื่นสองโอ้ยสบายมาก มาเลย แมงป่อง legendary อ่ะ เก็บเงินมาได้เท่าไหร่ได้ห้าล้านยังเปิดไม่ได้ครับ ถ้าเปิดช่องนี้ได้กับช่องนี้ได้เดี๋ยววางเห็ดดีกว่าเจ้าชูมเจ้าชูมโอ้มาแล้ว godly สบายมากเจ้านก ห้าหมื่น ได้มาอีกตัวหนึ่ง สองตัวเออ อันนี้ให้เงินห้าร้อย godly ทำไมให้เงินห้าร้อยทำไมตัวนี้ หมื่นสองมันต่างกันยังไง ตัวนี้ให้หมื่นหนึ่งตัวนี้ให้ห้าร้อย godly เหมือนกันอันนี้ซื้อมาอ๋อต้องมี the อยู่ข้างหน้าครับผมคำว่า the นั้นคูณเงินให้ <laughs> ต้องมี the มี the ได้เงินมาเจ็ดล้านเดี๋ยวรอสิบเจ็ดล้านทีเดียว สิบเจ็ดล้านเดี๋ยวเปิดสองช่องนี้แล้วก็วางเห็ดมาอีกตัวฮะต้องมี the ข้างหน้า โอ้มาแล้วเจ้ากวางเจ้ากวางเจ้ากวางเลือดเท่าไหร่ secret เลือดแสนห้าหรอแสนห้า แสนห้าอุ้ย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 ได้ไหมได้ไหมได้ไหม พอไหวพอไหวพอไหว ช่องไหนช่องนี้ช่องนี้ เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ยี่สิบห้า Robux เร็ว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 เรียบร้อยเจ้ากวาง มา เจ้ากวางคูณ หนึ่งจุดสอง ให้เงิน สองพันหนึ่ง เยอะอยู่ ตัวใหญ่มากกวางมาเรียบร้อยเหลือเจ้าแรมเจ้าแรมยังไม่มาเจ้าแรม อันนี้กวางอะไรเนี่ยตาแดงเหรอ แล้วก็เจ้าแรมเจ้านกอาจจะเป็น godly อันนี้หรือเปล่าเงินถึงจะเยอะโอ้มาแล้วครับแรม มาเร็วมากแรม ผมว่าสู้ไหวนะแต่ว่าเพื่อความชัวร์เหมือนเดิม แถวนี้เหมือนเดิม ยังไม่เปิดยังไม่เปิด จริงๆสู้ไหวจริงๆสู้ไหวแต่เรียบร้อยครับเจ้าแรมไป เจ้าแรมให้เงินเท่าไหร่มองแทบไม่เห็นแต่ก็ไม่ติดครับ <laughs> เจ้าแรมมายืนหน่อยเร็ว นายให้เงินเท่าไหร่ เจ้าแรมอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ สามพันหนึ่ง ครับก็พอได้นะได้เงินมาสิบสองล้านอีกนิดนึงอีกนิดนึง เก็บเงินอีกนิดนึงไหวไหมไหวไหมลองไม่ต้องกดดู โอ้ไม่ไหวครับถ้าไม่กด ทันไหมเนี่ยไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ยได้เหรอเอาได้อยู่โอ้จัดการได้เก่งมากเจ้าแรม ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่ ดูสิ ตัวนี้ สามพันเจ็ด หกหมื่นเฮ้ยเลือดเยอะตัวนี้เลือดเยอะ ตัวนี้เลือดเยอะ ช่องนี้กดสิเอาไปแล้ว อะไรเนี่ยเอาติดแล้วครับเจ้าแรม ติดอันดับแล้วได้เงินมาสิบเจ็ดล้านโอเคเปิดมา เปิดมาเลยเปิดมาเลย สองช่องที่เหลือ อือฮึสิบล้านกับเจ็ดล้านแล้วก็แน่นอนสองตัวสุดท้ายเจ้าชูม เงินสองร้อยล้านน่าจะหายาก อยู่ตรงนี้อือฮึแล้วก็เร่ง speed เดี๋ยวนะโอ้มาแล้วเจ้ากวาง อุ้ยอันนี้แสนสอง อันนี้เลือดเยอะอันนี้เลือดเยอะ อันนี้เลือดเยอะมาก อืม ติดไหมติดไหม ติดไหมเจ้ากวางตัวนี้ดูสิ ให้เงินพันแปดโอ้ มันต่างกันยังไงไม่ได้ติด mutate นะ ทำไมแต่ละตัวคือแบบให้เงินไม่เท่ากัน ต่างกันเยอะมาก เจ้าเห็ดนะฮะ damage โอ้นี่เป็น golden damage สองหมื่นห้าครับอู้ โอ้นี่ต้นใหญ่โอ้อันนี้สองหมื่นโอ้ลูกงี้ซื้อเห็ดดีกว่า โอเคมา หน้าตาก็เหมือนเหมือน ชุมบินี่ชื่อก็เหมือนนะชื่อก็ใช่เลย เอาละส่งตัวหายากๆมาหน่อยเร็ว เราได้ครบหรือยัง secret ได้หมดแล้วขาดสองตัวนี้ซึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นกวางเหมือนกันแต่ทำไมไม่เหมือนกันเจ้านกด้วย น่าจะต้องมีดิใช่ไหม อือฮึโอ้โหเจ้าเห็ดเจ้าเห็ด damage แรงมากทีเดียวหายเลยอะ มาพอดีเลยตรงนี้ เจอเจ้าเห็ดเราหน่อย สบายมากไม่ต้องกดเจ้าเห็ดจัดการให้เจ้ากวางตัวนี้ ให้เงินพันแปดครับไม่ติดครับ ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม ก็ยังไม่ใช่คืออะไรเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นตาแดงนะผมว่า ยังขาดพวกอันนี้นะพวกอาชีพต่างๆ ใช่ไหม น่าจะมีพวกอาชีพด้วย assassin อะไรอย่างนี้ อ่าอันนี้ก็เหมือนเดิมขุดขึ้นมานะแล้วก็เอามาวาง แถวที่เขาเดินแป๊บเดียวแถวนี้ใช่ไหมแถวนี้ตรงนี้เลย เฮ้ยวางสิวาง อือฮึทีเดียวครับผม เรียบร้อย ติดไหม เจ้ากวางก็ไม่ติดครับ อืม อ่ะโอเคครับนี่คือพืชเจอกับ เก้าสิบเก้า คืนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ